เออปล่อยไปกัดคนนั้นคนนี้แล้วก็อะไรก็ไปเสียค่าปรับที่โรงพักเอาจบจบจริงไหมนะครับ มาดูนะครับ
รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมคุณ กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับก็ขออนุญาตในการที่จะทำคลิปเพื่อเป็นความรู้ทางกฎหมายนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติและก็ท่านผู้ฟังที่ได้เข้ามาชมนะคลิปวิดีโอของทนายโอนะฮะในช่องทางทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ทนายโอออกมาทำคดีนะที่นอกพื้นที่นะนอกสำนักงานนะก็ได้มีโอกาสนะได้ ดูข่าวนะในช่วงเช้านะครับก็เห็นว่ามีการเกี่ยวกับเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นคำถามเกิดเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะของเพื่อนๆนะก็ได้ถามเข้ามาว่าในกรณีที่ สุนัขนะครับหรือว่าน้องหมาเนี่ยนะครับได้มีการทำร้ายหรือกัดเด็กนะซึ่งเป็นเด็กชาวต่างชาตินะตามที่สื่อช่องต่างๆนะได้ออกข่าวมานี่นะครับก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้นว่าแล้วใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะเจ้าของหมานะหรือผู้เสียหายนะจะต้องรับผิดชอบหรือมี ดำเนินการจัดการกันอย่างไรต่อไปนะครับเพราะหมาเป็นคนกัดเนาะคนไม่ได้เป็นคนทำอะไรนี้นะก็เกิดข้อสงสัยว่าต้องมีการรับผิดชอบอย่างไรแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคำตอบกันในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเรียนเชิญครับ ครับสำหรับกรณีที่ มีสุนัขนะหรือหมาต่างๆเนี่ยนะครับหรือน้องหมาเนี่ยนะครับได้มีการกัดคนเนาะก็เป็นธรรมชาตินะครับบางครั้งเขาไม่เกิดไม่มีความคุ้นเคยหรือเขาอาจจะเป็นพันธุ์ที่ มีความอาจจะเป็นนักล่าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็นพันธุ์ที่อาจจะมีการใช้ สัญชาตญาณของเขานะครับสามารถที่จะทำร้ายผู้คนได้หรือทำร้ายสิ่งอื่นได้เนี่ยนะครับจำเป็นที่เจ้าของจะต้องมีการจัดการนะฮะอย่างเหมาะสมนะในการดูแลซึ่งในทางยุโรปหรือทางต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาจะมีกฎหมายสำหรับผู้ที่เลี้ยงนะสัตว์ที่ดุร้ายหรือสัตว์ที่จะน่าจะเป็นอันตรายได้เนี่ยนะครับว่าจะต้องมีการจัดการอย่างไรนะแต่ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะเพียงแต่ว่า มาใช้ในในในขั้นตอนที่มันเป็นอาจจะเป็นปลายทางแล้วนะครับแต่ก็พอมีวิธีการอยู่นะครับทีนี้มีคำถามเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดในกรณีที่หนึ่งนี่นะครับถ้าหากว่าเป็นหมาหรือเป็นน้องหมาที่เขาเรียกว่าหมาที่ยังไม่มี ไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ว่าใครเป็นเจ้าของอย่างนี้นะครับที่เราเรียกว่าหมาจรจัดนี่นะฮะวิ่งผ่านไปผ่านมากินข้าวที่บ้านเราบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปกัดผู้คนนะเราเองในฐานะคนที่ให้ข้าวกินเนี่ยต้องรับผิดชอบหรือไม่นะในในในทางการใช้ดุลพินิจตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนว่าถ้าหากว่าเราเป็นผู้ให้ข้าวให้น้ำเขาอยู่เป็นประจำอย่างนี้นะ ทุกครั้งที่เขาหิวข้าวก็จะมาที่บ้านเราแล้วมากินแล้วก็อยู่แถวๆป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละนะฮะอย่างนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบและถือว่าเป็นเจ้าของเขาแหละนะเป็นเป็น ผู้ที่เลี้ยงดูเขานะครับถ้าหากว่าเขาไปกัดใครหรือไป ทำให้ มีผู้หนึ่งผู้ใดเสียหายขึ้นมานะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ให้ข้าวให้น้ำเขาก็จำเป็นที่ต้องเลี้ยงดูเขาเมื่อเกิดเหตุการณ์นะฮะในการที่ไปกัดผู้คนหรือทำร้ายผู้คนอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คนที่ เป็นผู้เสียหายนะครับหรือว่าเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กอย่างเงี้ยนะอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำร้ายสุนัขได้ไหม ฆ่าสุนัขได้ไหมนะฮะหรือป้องกันภัยนะที่จะเกิดขึ้นนี้ได้ไหมนะครับก็เอาเป็นว่าคำถามตรงนี้ถามขึ้นเยอะมากนะเพราะว่ามีการนี่สื่อเนี่ยมีการนำรายละเอียดตรงนี้มาพูดถึงนะครับว่ามีการทำร้ายนะสุนัขมีการทำไปตีมันไปฆ่ามันอย่างนี้นะครับแล้วคนที่ทำเนี่ยนะต้องมีความผิดในฐานะที่ทารุณกรรมสัตว์อย่างนี้นะครับ แต่มาดูตรงตรงนี้นะครับจริงๆกฎหมายก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาสที่จะป้องกันตัวแต่นั้นหมายถึงว่าในกรณีที่มันฉุกเฉินในกรณีที่มันเลี่ยงภัยไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับในกรณีที่ลูกเราหลานเราหรือตัวเราเนี่ยนะกำลังจะโดนสุนัขกัดหรือโดนกัดอย่างนี้นะครับเราเพื่อที่จะป้องกันภัยให้ตัวเองกฎหมายก็อนุญาตให้ทำนะครับ พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะและการจัดการชีวภาพสัตว์นะพศสองห้าห้าเจ็ดนะครับเราสามารถที่จะดำเนินการได้ดังนี้นะครับมาตรา ยี่สิบเอ็ด อนุ หก นะการฆ่าสัตว์ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อป้องกันอันตรายแก่ชีวิตหรือทางร่างกายมนุษย์ของมนุษย์นะฮะหรือของสัตว์อื่นนี่นะฮะหรือเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่นะสามารถทำได้นะครับตัวนี้ก็ก็คือให้ให้สามารถที่จะดำเนินการได้และในทางอาญาเองนี่นะครับว่าในเรื่องของการป้องกันนี่นะครับก็จะมีอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด นะครับผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นภยันตรายซึ่ง เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายนะฮะและก็เป็นพยันตรายพยันตรายที่ใกล้จะถึงนะครับถ้าได้กระทำ สมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิดนะครับจริงๆทนายไม่ได้ไม่ได้เปิดช่องนะฮะให้ไปทำร้ายน้องหมานะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ขออนุญาตนะฮะท่านที่รักหมาจริงบ้านทนายก็เลี้ยงหมาเหมือนกันนะครับไม่ไม่ดราม่ากับทนายเนาะแต่ตัวนี้เราก็ต้องพูดถึงว่าในมุมอีกมุมหนึ่งสำหรับผู้เสียหายนะฮะสำหรับคนที่กำลังจะโดนกระทำหรือ ถูกทำร้ายนะฮะโดยสัตว์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเป็นน้องน้องหมาเองหรือจะเป็นสัตว์อื่นๆเองนี่นะที่ที่มีเจ้าของและครอบครองนะครับ หรือไม่มีก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถป้องกันตัวเองได้ สามารถที่จะต่อสู้ได้นะปกป้องนะคนของเราได้หรือตัวของเราได้นะครับตามที่ทนายได้เล่าให้ฟังนี้นะครับ ทีนี้ถ้าข่าวว่านะครับมีการปล่อยปละละเลยนะเหมือนกับที่เราได้ดูในตามข่าวภาพข่าวหรือตามคลิปเนี่ยนะครับจะต้องมีการชดใช้นะครับ ห้าร้อยบาทแล้วจบเลยไหมหรือพันกว่าบาทนั่นก็เออปล่อยไปกัดคนนั้นคนนี้แล้วก็อะไรก็ไปเสียค่าปรับที่โรงพักเอาจบจบจริงไหมนะครับมาดูนะครับอ่าในส่วนนี้นะครับทางกฎหมายเองนี่นะครับก็ถือว่าเป็นการกระทำที่บาดเจ็บต่อร่างกายนี่นะครับจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับถือว่าเป็นการประมาทนะฮะเป็นการประมาทของเจ้าของนะของเจ้าของสัตว์นั้นๆนะเจ้าของน้องหมานั้นนะครับคือปล่อยปละละเลยนะแล้วให้มาทำร้ายผู้อื่นได้นี่นะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ นะผู้ใดจงใจประมาทเลินเล่อนะ ทำต่อบุคคลอื่นโดยมิชอบด้วยกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีนะเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างอื่นอย่างใดก็ดีนะท่านว่า ผู้นั้นกระทำละเมิดนะครับจำต้อง ชดใช้ค่าเสียหายทดแทนเพื่อการนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าของนะเป็นผู้ประมาทนะครับเราไม่ไม่เรียกว่าหมาเป็นผู้ประมาทเนาะเพราะเขาไม่สามารถที่เข้าใจเรื่องของของตัวบทกฎหมายของเราได้หรอกนะแต่คนที่เป็นผู้ดูแลนะเป็นผู้ที่ควบคุมนะเป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการวางมาตรการที่รัดกุมนะถ้าปล่อยปละละเลยก็ถือเป็นการประมาทก็ต้องชดใช้ในทางแพ่งที่เรียกว่าทางละเมิดนะครับชดใช้อะไรบ้างค่ารักษาพยาบาลค่าป่วยเจ็บค่าเสียเวลานะครับ ค่า ทำขวัญนะที่เรียกว่าเป็นค่าเป็นการประเมินค่าป่วยเจ็บอันไม่อาจเป็นการคำนวณเป็นเงินได้เนี่ยนะฮะก็คือเขาสามารถเรียกร้องเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเขาถ้าเขานอนโรงพยาบาลเอกชนเราก็ต้องจ่ายตามรายจ่ายของโรงพยาบาลเอกชนนะครับนี่นี่คือทางแพ่งในทางแพ่งนะทางแพ่งก็ต้องรับผิดชอบแน่นอนทีนี้มาดูในส่วนของทางอาญานะครับ ในส่วนของทางอาญานะครับกฎหมายก็มีการ วางหลักการไว้อยู่นะครับถ้า เป็นการประมาทนะครับและการทำให้เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตหมายถึงอย่างกรณีของบาดเจ็บจนถึงขั้นเลือดออกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นนะแต่ไม่รุนแรงมากนักเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะเป็นเหมือนกับเป็นลหุโทษนะฮะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ถ้าหากรุนแรงขึ้นเหมือนกับในภาพข่าวนะที่ ที่เด็กตัวเล็กๆนี่นะครับโดน สุนัขกัดนะฮะ แล้วถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสต้องรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู อย่างนี้นะครับที่เราเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสนี่นะครับแน่นอนที่สุดครับ ท่านจะต้องรับผิดชอบตามมาตรานี้นะครับเมื่อเมื่อมาตราลหุโทษนั้นคือสามเก้าศูนย์นะก็คือแก่กายหรือจิตแต่ถ้าเป็นบาดเจ็บสาหัสจะอยู่ที่มาตรา สามร้อยนะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะ จำคุกไม่เกินสามปีนะปรับไม่เกิน หกหมื่น แปลว่านี่คือ สถานการณ์ที่รุนแรงนะครับไม่ใช่ไปเสียค่าปรับที่โรงพักพันสองพันเจ้าของสุนัขก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรมากมายนะก็เหมือนกับหลายๆท่านที่ปล่อยปละละเลยนะครับไม่ใช่นะครับถ้าทำให้เขาบาดเจ็บนะแก่กายหรือจิตธรรมดาก็ติดคุกหนึ่งเดือนนะครับตรงนั้นเป็นลหุโทษแต่ถ้าหากบาดเจ็บสาหัสเหมือนในข่าวเนี่ยนะก็จำคุกเลยครับไม่เกินสามเดือนสามปีนะฮะปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้นทนายก็ขออนุญาตนำเรื่องราวเหล่านี้นะมาบอกเล่า มาเป็นอุทาหรณ์นะเตือนผู้คนและสังคมนะครับหากท่านคิดจะเลี้ยง สัตว์ที่ดุร้ายและอันตรายนะฮะสัตว์ที่เป็นนักล่าอย่างนี้เขาเป็นนักล่านะครับคือเขาเห็นสิ่งที่มีชีวิตที่เล็กกว่าหรือเป็นสิ่งที่เขาสามารถล่าได้หรือก็สามารถที่จะไป ทำร้ายได้เนี่ยนะเขาก็ถ้าไม่ใช่เจ้าของเขานะครับเขาก็อาจจะมีการไปกัดไปทำร้ายนะครับแน่นอนครับคนที่ผิดก็คือเจ้าของแหละนะครับจะต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญานะครับส่วนของผู้ที่เสียหายหรือว่าญาติผู้เสียหายสามารถที่จะป้องกันภัยนะฮะสามารถที่จะ ป้องกันทำร้ายสัตว์นั้นกลับได้โดยไม่มีความผิดได้ด้วยนะครับก็แต่เว้นแต่ว่านะเว้นแต่ว่าได้มีการไปยั่วยุเขาผูกไว้เขามัดไว้อย่างดีแล้วไปยั่วยุจนทำให้เกิดหมาหลุดออกมาแล้วก็มาทำร้ายอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เราก็ถือว่า ทางผู้เสียหายอาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายทางนิตินัยก็คือไม่สามารถจะเอาผิดเจ้าของหมาได้นะครับเพราะเหตุมันเกิดจากเราเนาะนะครับก็เอามาฝากไว้ครับก็เป็นความรู้ทางกฎหมายนะที่ทนายเห็นข่าวแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะเอามาบอกเล่านะครับคือวันนี้มาทำคดีนะอยู่ที่นอกพื้นที่นะครับก็บรรยากาศก็เลยสบายๆนั่งอยู่ที่รีสอร์ทนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะ รีสอร์ทไร่รุ่งแสงรีสอร์ทนะอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะถ้าผ่านผ่านผ่านมาก็สามารถมาพักได้นะครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามเป็นรีสอร์ทของของพี่สาวทนายเองนะครับที่อำเภอบัวเชษนะครับก็หากมีข้อสงสัยนะมีข้อซักถามนะในเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะต้องการที่จะปรึกษาปัญหาทางกฎหมายปรึกษาฟรีนะครับผ่านไลน์ที่ทนายจะฝากไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับหรืออยากจะโทรนัดหมายนะครับสอบถามหรือนัดเวลากับทางทนายความอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ทักไลน์มาถามก่อนนิดนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังติดตามชมนะครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปดีๆของทนายโอต่อไปนะครับทำดีวันละหนึ่งครั้งหนึ่งเรื่องนะครับชีวิตเราดีสังคมดีครอบครัวเราก็ดีด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ